สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันเป็นวันที่ สามแล้ว วันที่สาม สามภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ three three สาม วันนี้เรายังพบกันกับหน่วยผลไม้แสนอร่อย ในเรื่องส่วนประกอบของผลไม้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของผลไม้ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go
อะไรเอ่ย ผลมีเปลือกบางเหนียว มีสีม่วง สีแดง และสีเขียว ออกผลเป็นพวง รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อย เด็กๆทายได้ไหมคะ ว่าเป็นผลไม้ชนิดไหน ลองทายดูนะคะ คำตอบคือองุ่นค่ะเด็กๆ องุ่นมีทั้งสีม่วง สีแดง แล้วก็สีเขียว องุ่นภาษาอังกฤษว่าไงคะเด็กๆ grape grape องุ่นค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย Very good ค่ะ ค่ะเด็กๆ มาดูส่วนประกอบของผลแอปเปิลกันนะคะ ผลแอปเปิลมีลักษณะเป็นทรงกลม มีร่องที่ขั้วและก้นผลหรือกลมแบนเล็กน้อย แอปเปิลมีสีเขียว สีแดง เปลือกบางมาก เปลือกกับเนื้อจะติดกัน เนื้อผลจะหนามาก เนื้อผลจะมีสีเหลืองนวลเป็นทราย ละเอียดให้รสชาติหวาน เมื่อผ่าออกมาแล้วข้างในจะมีเมล็ดสีดำค่ะเด็กๆ แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ Apple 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 ค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของผลส้มนะคะ ผลส้มมีลักษณะเป็นทรงกลม เปลือกบาง ก่อนรับประทานต้องปอกเปลือกนะคะเด็กๆ ผลส้มมีสีเขียวออกสีเหลืองนิดหน่อยนะคะ เนื้อในเป็นสีส้ม หวาน อมเปรี้ยว ส่วนเมล็ดของผลส้มเป็นสีขาวค่ะ ส้มภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะเด็กๆ Orange Orange สีส้มค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของผลแตงโม ผลแตงโมมีลักษณะเป็นทรงกลม เปลือกหนา เปลือกสีเขียวนะคะเด็กๆ ลายสีเขียว เมื่อผ่าออกมาแล้ว เนื้อในเป็นสีแดง รสชาติหวาน ส่วนเมล็ดของผลแตงโมเป็นสีดำ แตงโมภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ watermelon watermelon แตงโมค่ะเด็กๆ เยี่ยมมาก ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของผลทุเรียนค่ะ ทุเรียนได้รับการยกย่องให้เป็นอะไรคะเด็กๆ ราชาของผลไม้ ด้วยทั้งลักษณะภายนอกของผล ที่มีหนามคล้ายมงกุฎของพระราชา ส่วนเนื้อในมีสีเหลืองนวลที่มีรสชาติแสนอร่อย ที่ยากจะหาผลไม้อื่นมาเทียบได้ ทุเรียนมีเมล็ดสีเหลืองค่ะเด็กๆ ทุเรียนภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะเด็กๆ durian durian ทุเรียนค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของมังคุดบ้าง มังคุดก็จัดเป็นราชินีของผลไม้ ด้วยลักษณะภายนอก ของผลที่มีกลีบเลี้ยงติดที่หัวขั้วของผล คล้ายมงกุฎของพระราชินี ส่วนเนื้อในก็มีสีขาวสะอาดรสชาติแสนหวาน อร่อยอย่างที่ยากจะหาผลไม้อื่นมาเทียบได้ ส่วนมังคุดมีเมล็ดเป็นสีดำค่ะ มังคุดภาษาอังกฤษพูดว่า mangosteen mangosteen ค่ะเด็กๆ ค่ะต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของผลสับปะรดกันนะคะเด็กๆ ผลสับปะรดมีลักษณะทรงกระบอก มีจุกและหน่ออยู่ด้านบน มีเปลือกแข็ง มีตารอบผล ส่วนเนื้อในของผลสับปะรดมีรสชาติหวานหอมเย็น สับปะรดไม่มีเมล็ดนะคะเด็กๆ แต่จะเป็นแกนสับปะรดแทนค่ะ สับปะรดภาษาอังกฤษพูดว่า pineapple pineapple สับปะรดค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้ก่อนจากกันนะคะ คุณครูปวีณาก็จะให้เด็กๆวาดภาพผลไม้ที่เด็กๆชอบทานนะคะ What fruit do you like? คุณชอบผลไม้อะไร เด็กๆอาจจะตอบว่า I like apple ฉันชอบแอปเปิล I like pineapple ฉันชอบสับปะรด I like watermelon ฉันชอบแตงโม หรือจะเป็นผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูปวีณาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ